สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าพามานั่งร้านกาแฟสไตล์วินเทจค่ะ สไตล์โบราณโบราณแต่ว่านั่งสบายมากค่ะ น่านั่งมาก บรรยากาศดีค่ะ กาแฟอร่อย ขนมอร่อยมากค่ะ พาเพื่อนๆมา นั่งทานกาแฟค่ะ พัดลมตัวนี้เสียงดังมากค่ะ โบราณจริงๆเลยต้องปิดเสียงค่ะ เพราะมันเสียงดังจริงค่ะ ร้านก็เหมือนสมัยตอนเราเด็กๆ เหมือนบ้านคุณปู่คุณย่าค่ะ ดูแล้วอบอุ่นมาก น่านั่งมากค่ะ บรรยากาศดีมาก เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเพื่อนทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ และที่ลืมไม่ได้ก็อย่าลืมมิ้นนะคะ เพราะเราจะเดินไปด้วยกัน เราจะจับมือไปด้วยกันค่ะ มิ้นไว้ใต้คลิปนะคะ ต้องการจะพาไปเที่ยวไหน หรือต้องการจะให้พาไปชมที่ไหนก็เม้นบอกได้ค่ะ เราไปชมบรรยากาศไปด้วยกันค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มาเรามามาชมบรรยากาศค่ะ